กาวทักไทยสบายดียิงดีต้องรเของสูส่อง AB กังผาลาฮู้เนาะท่านผู้ชมโอ้่องนี้ AB นี่เปียงไปแล้วเนาะบ่เปียงไปทางที่ดีพ่แม่นเปียงไปทางที่ลบท่านผู้ชมนักแต่มือที่ AB เกิดอุัติเหตุเนาะนี่ผ่าบามือนี่เนาะแต่นั้นมา พังมาประมาณเดือนหนึ่งครับพี่ชมพังมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เอบีมาเป็นไข่เป็นไข่ได้ประมาณหมื่นหนึ่งเหนือครับพี่ชมเอบีก็เลยเขาไปตรวจอยู่ห้องหมอด้วยโรงพยาบาลเนาะมาไปตรวจก็ว่าบ่ค่อยเป็นอย่างว่าสัน่นเป็นไข่ขึ้นธรรมดานิดนึงเนาะว่าสัน่นก็เลย หมอพังวางยาให้ไปกินไปนอนพักผ่อนอ,อยู่เพื่อนคือนก่อนเนาะจากที่ไปนอนพออักผ่อนอยู่เพื่อนขึ้อยู่เพื่อนได้ครึ่งหนึ่งทผู้ชมเป็นไข้นักสั่นตัวสั่นคือแบบนี้แหละเนาะบู้หูนี่เซ็คนี่ได้ปะเนี้ไปโรงพยาบาลรอสองปะเนี้เขาให้นอนโรงพยาบาลรอห้องหมอเนาะก็นอนไปแหละนอนไปบอกคือ กลัวเบิ่งก็กดเจาะเลือกเจาะไม่อยังกลัวเบิ่งเขาบอกเป็นไม่อยังบุ๋มีไม่อย่างับพี่น้องก็บอกนิดสิ่นอนพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลเนาะก็นอนไปคุยหนยนอนไปกอกดใส่ยาใส่น้ำเกลือใส่ยาอย่งแต่ว่าผ่ามาสองสามหมื่นวันนี้มันเจ็บคอเจ็บคอแล้วบอเจ็บลิ่นเนาะว่าบ่ออกวานนี้รับพี่น้องว่าบ่อ เลยกินข้าวบ่ได้เนาะกินข้าวบ่ได้ประมาณสี่ห้ามือ้ออ่กินแต่นมนมรสตาสอยเนาะเกี๊ยนมรสตาสอยประมาณสองสามมือ้อเออก็เลยดีขึ้นนิดนึงที่นี้ดีดีขึ้นนิด,ด,ดน,นึงรุ่ทั้งหมดแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณสองอาทิตย์แล้วตอนนี้สิ่งที่ต่างที่สุดคือหน้าตาทับู้ชม น้าตาข้อก็ดึงดีขึ้นเนาะเพราะว่าตังสวอนี่ก็คือว่าเห็นเข่าได้หน่อยหนึ่งในทางหมอบากคนบางคานนี่บ่แม่มืออื่นเรื่องมือคือชี้ได้ออกจากโรงพยาบาลเนาะทุกมือในเอบีก็ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่เด้อท่านผู้ชมก็อมัดก็ขอโทษขออภัยนั่งเอฟซีมัดสุขสุขคนเนาะที่ระไดี khi chi thì tập phu nó có sáp hạc tăng thì tập phu hiện đến này vậy có tiếng vài lái tờ nó phong bỏ lo không đi à tăng hay chạy chỉ mất con là hút vô hồn đấy và lại tôi đang vào một tháng đẻ tập trung tới kho thôi có chi bài này tập phu sông mà ách hay và A b nỉ. Nipty lại có thằng hạ lại phần đó ba. Nên đấy, A bí kô hai, bài đơn thế nên nè nên này nó nè có nè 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 AB nè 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 AB nè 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 เดี๋ยวนั่งนักเอบีลุตไปแบบเกือบซิกเขาสาวโลสาวปายนี่แหละเพราะว่าปกติเอบีก็เป็นคนพองอยู่แล้วเนาะแต่ว่า AB เอบีนนนะ AB เป็นคนมีการอะไรนะเอบีเป็นคนนักกลิ่นกาดอยู่แล้วในเะช่นนี้เนือน้อเ่นกลิ่นก็น้อยหน่อยแขนกะ็น้อยหน่อยเนาะอันนี้ก็คือพวกแม่ยังแบบท่านผู้ชมเอิ้องคอนเนาะในพื้นเอื้นอนคอนตางของประเพณีของซุนพอยเอบีอยู่แล้เนาะก็จังเป็นแต่เห็ด ก็ให้ก็ยังค้าใจอยู่สินะโอเคสังรักสังรักคลิปนี้ก็บอมีอย่างไรมาบอกเอฟซีมดทุกคนเนาะก็เอบีก็ถั้งว่ายังอยู่ในอยู่ถ้าว่ามื่อหนาดีขึ้นแล้วก็สิไปถ่ายทั้งวันท่านผู้ชมหลอกสองน้อเอาสังรับคลิปนี้มีประมาณนี้ไปจบการเมถ้ามีโอกาสในคลิปต่อไป